ส่งออกสินค้าไทยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel บอสหนิงส่งออกตลาด EU นะคะ วันนี้บอสหนิงมาตามคำขอนะคะสำหรับผู้ประกอบการอยากจะได้พื้นฐานในการเตรียมพร้อมสำหรับการส่งออกนะคะบอสหนิงก็จะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ แต่นี่จะเป็น basic แล้วก็เป็นพื้นฐานนะคะ ยังไม่ได้เจาะลึกเนาะแต่ว่าให้เราเนี่ยนะคะเข้าใจโครงสร้างก่อนก็แล้วกัน ข้อที่1นะคะคือการเตรียมความพร้อมสำหรับตัวเรานะคะ นั่นก็คือบอสหนิงแนะนำให้ทุกคนนะคะที่อยากจะส่งออกไปจดทะเบียนนิติบุคคลนั่นเองค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคู่ค้าของเราที่อยู่ต่างประเทศนะคะ และที่สำคัญประโยชน์และสิทธิต่างๆ จากการเสียภาษี และการจ่ายภาษีที่ต่ำกว่านั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะรู้จักจุดแข็งของแบรนด์ของตัวเอง ข้อนี้หลายๆคนยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับบอสหนิงได้เลยนะคะ ถ้ามีผู้ประกอบการอยู่100คนนะคะ ก็เต็มที่นะคะสามารถตอบข้อนี้ได้เพียงแค่ 10 คนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้บอสหนิงแนะนำเลยว่าถ้าเราอยากจะส่งออกและสามารถที่จะแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ๆได้ คุณจะต้องเข้าใจในจุดแข็งนะคะของแบรนด์สินค้าของคุณให้ได้ จะต้องมีความโดดเด่นนะคะ สร้างมูลค่าและสร้างความแตกต่างให้น่าจดจำหนึ่งในนั้นนะคะ องค์ประกอบหลายๆอย่างรวมไปถึงในเรื่องของแพคเกจจิ้งและก็การเลือกสีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบอสสิงห์พูดไปถึงข้อนี้แล้ว คุณยัง มองไม่เห็นภาพไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องนี้สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษากับบอสหนิงได้นะคะบอสหนิงและทีมงาน Local Link ยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณจนกว่าคุณจะสามารถส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศได้ค่ะ ข้อที่3นะคะนั่นก็คือการค้นหาโอกาสของการส่งออก ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ในการที่จะหาข้อมูลสำหรับคู่ค้าที่อยู่ต่างประเทศ โอกาสของการแข่งขันรวมไปถึงในเรื่องของพฤติกรรมของผู้ประกอบการในแต่ละโซนนะคะ ไม่ว่าอย่างเช่นอเมริกาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ยุโรปลูกค้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะเอาพฤติกรรมของลูกค้าเหล่านี้ เอาความต้องการของลูกค้าเหล่านี้ เอาไปใส่ในแพคเกจจิ้งและในเรื่องของการพัฒนานะคะ ในเรื่องของสินค้าของคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นี่สำคัญมากเลยนะคะ ไม่มีข้อนี้นะคะ การตลาดในต่างประเทศก็จะค่อนข้างที่จะไปยาก นั่นก็คือหาชื่อผู้ซื้อและผู้นำเข้าในประเทศปลายทางนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องของการ หาข้อมูลในเรื่องของคู่ค้าแบบพันธมิตรนะคะ แนะนำเลยว่าคู่ค้าแบบพันธมิตรดีที่สุดนะคะ แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอไหมบอสหนิงจะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในการแสดงงานสินค้าระดับประเทศ หรือระดับโลก เช่นไทเฟกอนุกาเอเชียไซแบงคอกแฟร์นะคะ งานประเภทเหล่านี้เขาก็จะมีการจัดกิจกรรม โชว์ในเรื่องของทั้งผู้ซื้อนะคะ แล้วก็ผู้นำเข้าให้มาเจอกันนั่นเองนะคะ งานกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ทางบริษัทของ Local Link ไม่เคยพลาดเลยค่ะ เราจะส่งทีมงานเข้าไปสำรวจตลาด แล้วก็รวมถึงรายชื่อผู้ซื้อ แล้วก็รายชื่อผู้นำเข้าด้วยค่ะ ลองไปดูกันนะคะ แต่อย่างของเราเนี่ยนะคะ Local Link มีโปรเจกต์หรือว่ามีโครงการที่จะจัดขึ้นเองด้วยซ้ำนะคะ ที่จะเป็นงานแสดงสินค้าสำหรับทางผู้ประกอบการนะคะ ที่มาจอยหน้าร้านกับทาง Local Link ของเราที่สาขาต่างประเทศนะคะ แฟรนไชส์ของเรานั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการเรียนรู้ในเรื่องของกฎระเบียบนะคะ การค้าระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการขอใบอนุญาตต่างๆ หรือการขอขึ้นทะเบียนต่างๆ รวมไปถึงการตกลงในเรื่องของ STA ภาษีและสิทธิต่างๆ นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลงลึกมากๆ เอาไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนแล้วก็เตรียมพร้อมแบบลงลึกแล้วก็รู้ทุกขั้นตอนจริงๆ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาเพื่อเรียนรู้นะคะ แล้วก็ให้บอสหนิงเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณได้เลยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ เรียนรู้เงื่อนไขการส่งมอบและการชำระเงิน รวมไปถึงความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ และเอกสารต่างๆสำหรับเรื่องนี้เป็นอะไรค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ แล้วก็จะต้องลงลึกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญญานะคะ ในการส่งมอบหรือการชำระเงินนะคะชำระเงินแบบไหนใช้เครดิตของธนาคารหรือเปล่านะคะ ประเทศปลายทางหรือถ้าทางฝั่งเราอะไรยังไง สิ่งเหล่านี้ถ้าอยากจะเรียนแล้วก็ลงลึกมากๆ จะต้องทักมาปรึกษาเรานะคะบอสสิงห์ยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้เช่นเดิมค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ หาผู้ให้บริการโลจิสติกและดำเนินการพิธีการศุลกากรอย่างไร อันนี้บอสสิงห์บอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะ เปรียบเสมือนเรามีพาสปอร์ตแล้วเราอยากเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก แต่นะคะเราไม่สามารถเดินทางได้ปราศจากวีซ่าใช่ไหมคะ ในการอนุมัติวีซ่า นี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะส่งออกให้นึกภาพแบบง่ายๆเลยนะคะ ในกรณีที่เราอยากจะส่งออกเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีนะคะ ผู้ให้บริการด้านโลจิสติกที่ซื่อสัตย์นะคะ ย้ำเลยว่าที่ซื่อสัตย์และที่สำคัญนะคะ เราก็จะต้องมีผู้ช่วยนะคะ ในประเทศปลายทางที่ดำเนินการแทนเราในเรื่องของกรมศุลกากรฝั่งประเทศปลายทางด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ โลโก้ลิงก์มีทุกอย่างนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนพื้นฐานแบบลงลึกนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการส่งออกร่วมกับเรา อยากจะมีพี่เลี้ยงนะคะ คอยให้คำปรึกษาตลอดเส้นทาง โดยที่คุณไม่ต้องไป ปวดหัวนะคะ ว่าจะค้นหาข้อมูล แล้วก็จะต้องดำเนินการยังไง เรียบเรียงยังไงแต่ละขั้นตอนนะคะ ประเทศปลายทางเงื่อนไขอะไรยังไงต่างๆ การจดทะเบียนนะคะ การขึ้นทะเบียน รวมไปถึงในการเป็นการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล รวมถึงในเรื่องของการจ่ายภาษี ความละเอียดซับซ้อนเหล่านี้จบครบที่เดียวค่ะนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยเนาะนะคะ และนี่ก็จะเป็นความรู้ที่บอสหนิงให้ไปนะคะ บอกแล้วว่า รูปแบบของการส่งออกเนี่ยนะคะ เป็นอะไรค่อนข้างที่จะแบบละเอียดแล้วก็ซับซ้อน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนรู้มากๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ส่งออกนะคะที่ทันสมัยและที่สำคัญเข้าถึงข้อมูล เข้าถึงลูกค้า และเข้าถึงตลาดโลกนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ